ที่ชายแดนตะวันออกจุดเริ่มต้นของความตึงเครียด ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสถานการณ์บริเวณชายแดนตะวันออกของประเทศไทยได้กลายเป็นจุดสนใจของทั้งสื่อมวลชนและสาธารณชน เมื่อมีรายงานว่ากองทัพไทยได้เคลื่อนกำลังพลจำนวนมาก พร้อมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงไปยังพื้นที่ติดชายแดนกับประเทศกัมพูชาท่ามกลางกระแสข่าวลือเกี่ยวกับความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นความเคลื่อนไหวครั้งนี้ได้จุดประกายความวิตกกังวลทั้งภายในประเทศ และในภูมิภาคอาเซียนอย่างรวดเร็ว กำลังพลและอาวุธขั้นสูงอานุภาพแห่งความพร้อมรบ การเคลื่อนพลของกองทัพไทยในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงการฝึกซ้อมหรือภารกิจทั่วไปหากแต่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงความพร้อมในการป้องกันอธิปไตยของชาติรายงานระบุว่ากองกำลังที่ถูกส่งไปยังชายแดนประกอบด้วยรถถังหลักอย่าง วี ที สี่ รถเกราะล้อยาง บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง ระบบปืนใหญ่อัตราจรและระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้โชแรดนอกจากนี้ยังมีการเคลื่อนย้ายหน่วยรบพิเศษรวมถึงโดรนลาดตระเวนและระบบสื่อสารทางทหารที่ทันสมัยที่สุด แรงสั่นสะเทือนในภูมิภาคปฏิกิริยาจากกัมพูชา ทันทีที่ข่าวการเคลื่อนกำลังของไทยถูกเปิดเผยออกมาฝ่ายกัมพูชาได้แสดงปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วโดยมีรายงานว่ากองทัพกัมพูชาได้มีการเรียกระดมพลเช่นเดียวกันพร้อมทั้งนำอาวุธหนักออกมาประจำการบริเวณแนวชายแดนในจังหวัดเปรียวิแฮและอุดรมีชัยรวมถึงมีการเคลื่อนย้ายรถหุ้มเกราะปืนใหญ่อัตราจรและหน่วยลาดตระเวนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าความตึงเครียดได้เพิ่มขึ้นอย่างมากและมีแนวโน้มที่จะบานปลาย ความเป็นมาความขัดแย้งที่ฝังรากลึก ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ หากแต่เป็นปัญหาที่มีหลักฐานมาจากข้อพิพาท เรื่องดินแดนบริเวณปราสาทพระวิหารและเขตแดนที่ยังไม่ได้มีการจัดทำข้อตกลงแน่ชัดระยะหลายปีที่ผ่านมาแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการเจรจาและยุติความรุนแรงลงไปบ้างแต่ความไม่ไว้วางใจและความขัดแย้งแฝงเร้นยังคงมีอยู่การเคลื่อนไหวของกองทัพในขณะนี้จึงอาจเป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ทวีความซับซ้อนมากขึ้น ปัจจัยเร่งความร้อนแรงดินแดนการเมืองและผลประโยชน์ร่วม ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าความตึงเครียดในปัจจุบันอาจได้รับผลกระทบจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการเมืองภายในของทั้งสองประเทศความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจรวมถึงการแข่งขันเพื่อแหล่งทรัพยากรตามแนวชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่อุดมไปด้วยป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติความพยายามในการแสดงอำนาจหรือการโชว์กำลังจึงกลายเป็นเครื่องมือของแต่ละฝ่ายในการสร้างความมั่นคงทางการเมืองภายในประเทศของตน สื่อและความตื่นตระหนกของประชาชน เมื่อภาพของรถถังไทยเคลื่อนขบวนและทหารในชุดสนามปรากฏบนโซเชียลมีเดียกระแสความตื่นตระหนกได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนบางส่วนเริ่มอพยพออกจากพื้นที่ขณะที่ในฝั่งกัมพูชาก็มีรายงานว่าประชาชนจำนวนมากแห่กันไปซื้ออาหารและของใช้จำเป็นเก็บตุนไว้สื่อมวลชนทั้งไทยกัมพูชาและต่างประเทศต่างจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมตั้งคำถามว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งอีกครั้งหรือไม่ การทูตอยู่ตรงไหนความหวังยังมีหรือไม่ แม้ความตึงเครียดจะพุ่งสูงแต่ก็ยังมีความหวังว่าสถานการณ์จะสามารถคลี่คลายได้ผ่านกระบวนการทางการทูตรัฐบาลไทยและกัมพูชายังไม่ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเจตนารมณ์ของการเคลื่อนกำลังดังกล่าวขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของหลายประเทศเริ่มแสดงความกังวลและเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นและยึดมั่นในกรอบของอาเซียน บทวิเคราะห์จุดเปลี่ยนของภูมิภาค สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของภูมิภาคอาเซียนที่กำลังเผชิญกับความท้าทายหลายด้านทั้งภัยคุกคามจากภายนอกการแข่งขันของมหาอำนาจโลกรวมถึงการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศสมาชิกเองหากความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาบานปลายจะไม่เพียงส่งผลต่อทั้งสองประเทศ แต่ยังอาจสั่นคลอนเสถียรภาพของภูมิภาคโดยรวมอีกด้วย บทสรุปจุดจบหรือจุดเริ่มต้น ในที่สุดเราต้องย้อนกลับมามองภาพรวมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เป็นเพียงเกมการเมืองหรือเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้โลกกำลังจับตาอาเซียนประเทศไทยและกัมพูชาในฐานะสมาชิกของประชาคมโลกควรให้ความสำคัญกับการใช้สติปัญญาและสันติวิธีในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะสงครามไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง